ไอ้น้อยมันเป็นคนของกูเว้ย มึงอะเป็นผีของไอ้ยายเปื่อยแน่เลย กูบอกให้มึงปล่อย มึงจะไปไหน เฮ้ย ไอ้น้อย ถอยมา ถอย ถอย ไปรอกูนู่น มึงเป็นพวกผีของไอ้ยายเปื่อย กูรู้ ไอ้ยายสั่งมึงให้มาหาไอ้น้อยใช่ไหม ฮะ กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านด้วยนะครับ ผม คิง NG นะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่า ก็ที่มาวันนี้เนี่ยก็จะเข้ามาหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน ก็นัดไว้แล้วแหละทุกคนว่าจะขึ้นมาหาแกนะ มีเรื่องจะคุยนะทุกคน ก็ที่มาวันนี้เนี่ยผมจะให้ท่านอาจารย์มูเซอร์เนี่ยไปดูวิญญาณลุงคนนั้นนะครับ ว่าพาช่วยกลับมาได้หรือเปล่า แต่ช่วยได้แน่นอนนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ลุงเนี่ยยังอยู่ตรงนั้นอยู่หรือเปล่า แล้วไอ้เสือไฟเนี่ย มันเนี่ย อาจารย์มันเนี่ยไปเอามันออกจากหินก้อนใหญ่ก้อนนั้นแล้วหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าเอาออกไปแล้วเนี่ย แล้วมันกลับไปเนี่ย ลุงคนนั้นนี่อาจจะไม่ใช่แบบผีดีแบบที่มาบอกมาเตือนพวกผมนะ ผมว่าน่าจะแบบเป็นผีร้ายไปเลยนะ ถ้าไอ้เสือไฟมันกลับมาแล้วเนี่ย ก็วันนี้ก็เลยรีบขึ้นมาหาอาจารย์มูเซอร์นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอแกตอนไหนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดละ ก็มาตั้งแต่เช้าแล้ว ก็เดินขึ้นมาพักก็หลายรอบเหมือนกัน ก็ผมไม่สบายนะทุกคน <coughs> ไปทุกคน เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ย เรารีบเดินทางเข้าไปหาอาจารย์กันดีกว่านะครับ ก็ถ้าช่วยทันเนี่ย ก็วันนี้ก็จะไปช่วยเลยนะครับ ไปทุกคน ไปกันครับ ไปทุกคน <sighs> ก็ทุกคนเหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าวันนี้เนี่ยช่วยลุงแกได้เนี่ย ผมก็จะช่วยเลยนะครับ <coughs> ลุงแกจะได้กลับบ้านไปหาลูกเมียแกนะ เพราะแกก็อยู่ที่ตรงนั้นเนี่ยมานานนะ ที่แกเล่าให้ฟังนะครับ ก็สงสารวิญญาณลุงแกมากเลยนะครับ ก็มีพี่ FC หลายคนก็สงสาร ก็อยากให้แกได้กลับบ้านไปหาลูกเมีย ผมก็เหมือนกันนะครับ แต่มันติดที่ผมมายังไม่เก่ง คือแบบพาแกออกจากจุดตรงนั้นไม่ได้นะ ก็มีทางเดียวคือต้องรออาจารย์มูเซอร์นะครับ ว่างแล้วก็ไปทำพิธีเชิญแกออกนะ จากจุดตรงนั้นนะ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยใช้คำพูดที่ถูกหรือเปล่า <coughs> ก็ต้องเอาวิญญาณแกออกนะ ผมกลัวแบบแกอยู่ตรงนั้นนานแล้วเนี่ย คือไอ้เสือไฟเนี่ย ถ้ามันได้กลับมาที่ตรงบ้านร้างแห่งนั้นเนี่ย กลัวลุงเนี่ยจะกลายเป็นผีไม่ดีนะ ก็สงสารแกมากเลยนะครับ แกก็ดีมากเลยดีกับผมมากๆเลยทุกคน คือแกมาบอกว่าไอเนี่ยสมิงเนี่ยรอดักผมอะไรรอดักผมเนี่ยก็เตือนผมตลอดเวลาเลยนะครับ <coughs> แกไม่ขออะไรเลยนะครับ ของกินอะไรเนี่ย ที่จะเอาไปถวายให้ลุงได้ลุงไม่เอาลุง อยากกลับอย่างเดียว ทุกคนก็ถ้าผมเป็นเขาเนี่ยผมก็อยากกลับนะ <coughs> มาทุกคนไม่รู้ว่าวันเนี้ยผมจะเจอไอ้เปื่อยหรือเปล่า เพราะผมเนี่ย ไม่ได้เจอมันนานแล้ว <coughs> ทุกคน แล้วก็พี่ของไอ้สมิงตัวนั้นเนี่ย ผมว่ามันน่าจะตามล่าผมนะ แต่มันคงไม่รู้หรอกว่าผมเนี่ยเป็นคนฆ่านะครับ <coughs> มันคงไม่รู้หรอก แต่ผมว่าถ้ามันเจอใครแล้วเนี่ย มันน่าจะฆ่าหมดนะทุกคนถ้าที่ไม่ใช่พวกของมันนะครับ ก็อันตรายขึ้นทุกทีนะ ก็ต้องมาระแวงไอ้ยายเปื่อยแล้วพวกผีมันที่มันปล่อยออกมานะ แล้วก็พี่ของไอ้สมิงตัวนั้นนะ ผมว่าเนี่ยมันน่าจะน่ากลัวน่าดูเลยนะครับ ก็วันนี้ขอให้เจอกับท่านอาจารย์มูเซอร์นะ จะได้จัดการไปเรื่องๆไปนะ ก็ไอ้ยายเปื่อย ผมจะปล่อยไว้ก่อนนะทุกคน <coughs> ผมจะไปช่วยวิญญาณลุงก่อนนะ เพราะแกน่าสงสารมากแกอยู่ตรงนั้นนี่ ไปทุกคน โอ้ยหนามนะทุกคน เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงไหมเฮ้ย เฮ้ย เสียงคุ้นๆนะทุกคน เหมือนไอ้น้อยเลยทุกคน แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ หรือว่าผมคิดไปเอง แต่เสียงเหมือนมากเลยนะครับ แต่ไอ้น้อยอยู่กับอาจารย์มูเซอร์ หรือว่ามันออกมากับอาจารย์มูเซอร์ ทุกคน ไอ้น้อยผมก็ไม่ได้เจอนานแล้วผม
ช่วยข้าด้วย
ทุกคน
มีใครอยู่แถวนี้ไหม
ทุกคนทุกคนทุกคน
ยายเสือมันตามข้ามา
หืม
ช่วยข้าด้วย
ทุกคน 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 เจอไหม เดี๋ยวเราแอบก่อน ผมไม่รู้ว่ามันเป็นใครนะ แต่เราต้องแอบก่อนนะ
ก็ได้ช่วยข้าที
ทุกคน
ช่วยข้าด้วย โอ้ย อาจารย์มูเซอร์
เฮ้ย
อาจารย์มูเซอร์อยู่ไหน
ทุกคน
ช่วยข้าด้วย
ผมจะยังไม่ออกไปนะ
ข้ามาแล้ว เอ้ย ยายเปื่อยมันตามมาแล้ว
ผมว่าน่าจะเป็นไอ้น้อยนะทุกคน
อาจารย์มูเซอร์ เอ้ย ยายเปื่อยมันตามข้ามาแล้ว
เฮ้ย ไอ้น้อยออกมากับอาจารย์มูเซอร์ทำไมอะ ทุกคน เดินไปนู่นแล้ว เดี๋ยวผมจะรอดูสักแป๊บหนึ่งนะ ถ้าไม่มีใครตามมาเนี่ย ผมจะเข้าไปหามันนะครับ แต่ผมว่าเป็นไอ้น้อยชัวร์นะทุกคน ผมจำเสียงมันได้ ถึงผมไม่ได้เจอมันนานเนี่ย ทุกคน ไป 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 ตาม ตามไปทางนี้ มันไปทางนี้แล้ว ถ้ามันเป็นไอ้น้อยจริงๆ เนี่ยทุกคน ถ้าไอ้ยายเปื่อยเนี่ยตามล่ามันจริงๆ เนี่ย ได้ตัวมันไปแล้วเนี่ย ซวยเลยนะทุกคน อยู่ทางนู้น ทุกคน อยู่ด้านหน้า ไปทางนู้นแล้วนะทุกคน เฮ้ย แอบก่อนทุกคน เราไม่รู้ว่าจะเป็นผีของไอ้ยายเปื่อยหรือเปล่า เฮ้ย ทุกคน แอบก่อน แอบก่อน ทุกคน ทุกคน เสียงไอ้ยายเปื่อยหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่ใช่นะ ทุกคน หืม กลับไปหายายมัน ผมว่าใช่แล้วทุกคน ไอ้น้อย
อาจารย์มูเซอร์ อาจารย์มูเซอร์
เฮ้ย
มูเซอร์ ช่วยข้าด้วย
มึงทำอะไรวะ
กูไม่กลับไปหายายกู
มึงจะเอาไอ้เด็กคนนี้ไปทำอะไรวะ ฮะ
เรื่องของครอบครัวมึงไม่ต้องมายุ่ง
ไม่กลับไปหายายกู เร็ว
เฮ้ย มึงไอ้น้อยหรือเปล่า
เออ ใช่แล้ว ช่วยด้วย
เฮ้ย
เงียบไว้ มันไม่ใช่ไอ้น้อย มันเป็นหลานกู
กูจำมันได้เว้ย มึงอะเป็นผีของไอ้ยายเปื่อยใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่ เงียบไว้ มึงอย่าพูดชื่อมึง
มึงปล่อยนะมึง กูบอกให้มึงปล่อย
มึงเข้ามาไอ้น้อยตาย
ไอ้น้อยมันเป็นคนของกูเว้ย มึงอะเป็นผีของไอ้ยายเปื่อยแน่เลย
มึงเงียบไว้
กูบอกให้มึงปล่อย
ช่วยด้วย
ทุกคน
ข้าคือไอ้น้อย
ยังไงกูก็ไม่ให้มึง ทุกคน
พามันกลับไปหายายมัน ลุกขึ้น
ทุกคน
มึงลุกขึ้น
เฮ้ย
ระวังมึงเจอดีนะ มึงเงียบไว้ ไม่ต้องเข้ามา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มึงจะไปไหน เฮ้ย ไอ้น้อย ถอยมา
เฮ้ย เดี๋ยวมึง เอาเด็กขึ้นมา
ถอย ถอย ไปรอกูนู่น มึงเป็นพวกผีของไอ้ยายเปื่อย กูรู้ ไอ้ยายเปื่อยสั่งมึงให้มาหาไอ้น้อยใช่ไหม ฮะ
มึงอย่าเสือกเรื่องของพวกกู
กูนี่แหละ เป็นคนที่ไอ้ยายเปื่อยเนี่ยเกลียดที่สุด มึงไปฝากไปบอกมันด้วยนะ ว่ากูไม่ให้ไอ้น้อยไปง่ายๆเว้ย
ไอ้น้อย หายายมึง
ยังไงกูก็ไม่ให้มัน มึงอยากเอา มึงก็มาเอาชีวิตกูก่อน มา เป็นไงล่ะ เจอมีดอาจารย์กู มึงรีบมาเอานะ มึงไปบอกไอ้เปื่อยด้วย กูจะฆ่ามันเอง
ไอ้น้อย กลับมาหายายมึง ไม่เอา พี่
ทุกคน เราต้องเอาไอ้น้อยออกก่อนทุกคน
พี่ ไอ้น้อยอยู่ตรงนี้
เฮ้ย ไอ้น้อย ไป ออกจากตรงนี้ ไป ไป ไอ้น้อย ทุกคน มึงมาทำอะไรที่นี่วะ
ไม่รู้ มันตามข้ามา เฮ้ย
ทุกคน ทุกคน เดี๋ยวผมพาไอ้น้อยไปที่ปลอดภัยกว่านี้นะ เดี๋ยวผมจะนั่งคุยกับมันก่อน ทุกคน ไอ้น้อย
นี่คือท่านคิงหรือ
เออ กูนี่แหละ
โอ้ ขอบใจท่านมากที่ออกมาช่วยข้า
ทุกคน อ้าย เลือดไหลเลยนะทุกคน
นี่ท่าน มือท่านเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก
น่าจะบาดเจ็บมากเลยนะ
เฮ้ย มึงมาทำอะไรที่นี่วะ ฮะ ไอ้น้อย
ข้าเนี่ย แอบออกตามมา แอบตามท่านมูเซอออกมา
แล้วมึงมาตามทำไม มึงไม่รู้เหรอว่ายายมึงมาตามหามึงอะ ต้องการตัวมึงมากเนี่ย
ข้าหนีออกมาแต่ดันมาเจอผีของยายข้า
โอ้ ดีนะ
มันตามจะเอาชีวิตข้า
โอ้โห ทีแรกกูนึกว่ามึงเป็นผีมาหลอก ไอ้ห่า
โอ้ย ข้าต้องขอบคุณท่านมากที่ออกมาช่วยข้า
แล้วมึงเจออาจารย์ยัง
ยัง
โอ้ มึงเกือบไปแล้วนะ เกือบจะโดนมันลากไปแล้ว
เออ เกือบแล้ว
เยอะ เลือด
โอ้ นี่มือท่านบาดเจ็บนะ
เอา ไม่เป็นไร แค่นี้เจ็บๆ
โอ้ย เออ
แล้วเป็นไงบ้าง มึงโดนอะไรเปล่า
ไม่โดน
ดีแล้ว ว่าอาจารย์คงไม่ได้มาที่นี่แน่เลย โอ้ ไม่ได้เจอมึงนานเลย แล้วมึงแอบออกมาทำไมวะเนี่ย ฮะ
ข้าแค่อยากตามออกมาดูเฉยๆ
โอ้ ตาม
แต่ดันมาเจอไอ้ผีของยายข้า
โอ้ ก็มันเกือบได้ตัวมึงไปแล้วนะ
เออ มีท่านนั่นแหละที่ออกมาช่วยข้า
เออ กูอะได้ยินเสียงดูคล้ายๆมึงไง
เออ
กูเลยตามมาดูเนี่ย ทุกคน เออ ทุกคน เลือด อ๋อ ไป น้อย ออกจากตรงนี้
ไป เดี๋ยวเราออกกันก่อนดีกว่า
ไปทุกคน
โอ้ย
เราออกจากตรงนี้กันดีกว่า อ๋อ ทุกคน เอื้อ เลือดพุ่ง ไอ้น้อย วันนี้มึงคงกลับไปหาอาจารย์ไม่ได้แล้วแหละ
นั่นแหละ
มึงไปอยู่กับกูก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาส่งมึง เพราะยังไงกูต้องมาหาอาจารย์มูเซอร์อยู่ดี ทุกคน ตอนนี้เลือดผมไหลไม่หยุดเลยนะ ไม่รู้ว่าผมน่าจะโดนมีดตัวเองนะทุกคน ตอนที่เข้าไปต่อสู้กับผีของยายเปื่อยนะทุกคน อ๋อ โอ้ โชคดีมากทุกคนมาเจอไอ้น้อยก่อนนะ ถ้าผมเนี่ย ผมไม่เจอเนี่ย ไอ้น้อยโดนเอาไปหาไอ้เปื่อยแน่เลยทุกคน อ๋อ ทุกคน เลือดไหลอีกแล้ว เป็นไงบ้างไอ้น้อย สบายดีเปล่า
สบายดี
นั่งพักก่อนก็ได้ มึงใส่ชุดไอ้เข้มมาเหรอ
เออ มีชุดใส่อะดิ
โอ้ โหย คน ผมเริ่มจะปวดมือแล้วนะ เลือดไหลไม่หยุดเลย
เออ
เอ้ย เจ็บ คน เดี๋ยวน้อยวันเนี้ยมึงต้องไปอยู่กับกูก่อนนะ อยู่ในเมืองกูก่อนแล้วกัน มึงกลับไปนี่โอ้โหกูว่ามึงเจอมันแน่ๆกูบอกเลย อ๋อทุกคน เลือดไม่หยุดอะทุกคน เอาไม้พันก่อนเดี๋ยวค่อยตัดผ้าแล้วก็มัดนะ มึงจะแอบออกมาทำไมวะทำไมมึงไม่อยู่นู่นกับไอ้เข้มวะ
โอ้ยข้าแค่อยาก
อยู่นู่นก็ดีอยู่แล้วมึงออกมาเนี่ยมันเสี่ยงอันตรายเว้ยแล้ว กูก็ไม่อยากให้ไอ้เปื่อยเนี่ยได้ตัวมึงไปเนี่ย มันจะเอามึงไปเป็นปอบเหมือนมันเนี่ย อ๋อ
ข้าก็แค่อยากตามท่านมูเซอร์ออกมา
โอ้โห
แต่ได้มาเจอมันนี่แหละ
มึงกลับไปนี่มึงโดนอาจารย์ทำโทษแน่มึงแอบออกมาอย่างเงี้ย
นั่นแหละ ใช่
ทุกคน
ก็ที่ออกมาก็มาหาท่านด้วยนั่นแหละ
อ๋อมาหากูทำไมอะ ฮะ
ข้าอยากไปคุยกับ ยายข้า
จะคุยทำไม
ไม่อยากให้มารบกวนเอง
โอ้ไม่ต้องไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูจัดการเองยายมึงอะมึงอะอยู่นู่นกับอาจารย์เลยกูไม่อยากให้พวกมึงอะเป็นปอบเว้ยเหมือนมัน แล้วมึงอยู่กับกูกับอาจารย์มานานกูแล้วกูถ้ามึงเป็นปอบกูต้องมาฆ่ามึงนี่กูก็รับไม่ได้เหมือนกันกูทำใจไม่ได้หรอก มึงอะอยู่นู่นอะดีแล้วไม่ต้องออกมา
แต่ก็ไม่อยากให้
มึงไม่ต้องกลัวหรอกว่ายายมึงจะฆ่ากูยายมึงฆ่ากูไม่ได้หรอกกูมีของดี คนต้องห่อนิ้วอย่างเงี้ยไม่ไหวเลือดเต็มมือเลย ทุกคนเพราะว่าผีมันเนี่ยน่าจะ ไปหาไอ้เปื่อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องออกก่อนที่ป่าจะมืดนะ มึงก็แม่งดื้อชิบหายมึงออกมาเนี่ยกูรู้ว่ามึงสงสารกูที่โดนยายมึงไล่ฆ่าเนี่ยแต่กูไม่เป็นไรหรอก กูเนี่ยกลัวมึงเนี่ยเป็นเหมือนมันเนี่ย
ก็เรื่องทั้งหมดมันมาในครอบครัวข้าไงข้า
เออกูรู้แล้วแต่มึงมาอยู่ในครอบครัวกูแล้วกูไม่ให้มึงเป็นแน่นอน แต่ก่อนมึงก็เกือบเป็นแล้วดีที่ยายมึงเนี่ย ยัง ควบคุมตัวเองได้แต่ตอนนี้ยายมึงควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วเว้ย ทุกคน เดี๋ยวผมว่าเราเนี่ยต้องรีบเดินทางออกแล้วเลือดผมไหลไม่หยุดเนี่ย แล้วผมก็กลัวไอ้เปื่อยมาด้วย ไปทุกคน
เรากลับกันดีกว่า
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้น้อยเนี่ยกลับไปอยู่บ้านผมนะ แล้วพรุ่งนี้ผมจะกลับมาส่งมัน เพราะผมยังไงก็ต้องมาหาท่านอาจารย์มูเซอร์ให้ได้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ของที่ทุกคนที่ยังไม่ได้เนี่ย โทรมาหาผมนะ เบอร์ผมยังอยู่ใน YouTube นะทุกคน แล้วก็คนที่มีไลน์ถ้ายังไม่ได้ก็ทักผมมานะ เดี๋ยวผมจะตามส่งให้นะครับ เพราะของก็ยังมีนะ ผมขึ้นไปเอามาให้แล้วนะครับ ไปทุกคน